สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ มาเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับสุดแดนสยามเมืองนครพนมเมืองท่าแขกนะครับ อ่านะครับมา ชมอีกเช่นเคยนะครับเที่ยวฝั่งโขงนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับ บรรยากาศสบายสบายเย็นสบายนะครับในช่วงเวลานี้ก็ประมาณ สิบนาฬิกาจุดสามศูนย์ นนะครับ บรรยากาศฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวนะครับนั่นคือเรือ ข้ามฟากนะครับ โดยสารจากไทยไปลาวนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับกำลังเดินทางไปลาวนะครับ นี่ก็บรรยากาศสบาย ข้างนั้นก็จะเป็นอุโมงค์ไฟนะครับ อ่านะครับอุโมงค์ไฟลาวกลางคืนจะสวยงามมากนะครับยาวประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ นะครับทางนี้นะครับ นะครับบรรยากาศสบายๆนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับนี่ก็มีมาทำบุญที่วัดโอกาสนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครพนม นะครับ นะครับนี่คือตลาดอินโดจีนนะครับ นั่นก็จะเป็นฝั่งลาน พญาศรีตนคราชนะครับพญานาคศรีตนคราช นะครับ เที่ยวชมได้นะครับเย็นสบายนะครับเวลานี้ ช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับต้อนรับปีใหม่ เย็นสบายบรรยากาศ ชิลๆนะครับ รับเรือมาจากฝั่งลาวนะครับตอนนั้นครับ อยู่ไกลๆนู่นครับมาจากฝั่งลาว เข้ามาไทยนะครับ มาเที่ยวไทยครับจากลาวมาเที่ยวไทย กำลังเดินทางมา ย้อนแสงนิดนึง น้ำใสนะครับ น้ำใสมาก น้ำโขงในช่วงนี้ใสนะครับอากาศก็เย็นสบายนะครับ นี่ก็เรือ เรือ สำราญนะครับ เรือสำราญ สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวชมฝั่งโขงนะครับ ครับนั่นก็ เรือกำลังเดินทางจากไทยไปลาวนะครับ ครับ อันนี้คือขาไป ครับกำลังไปเดินทางจากลาวไปไทย จากไทยไปลาว ตัวนี้ก็จากลาวมาไทย ไกลๆนู่นครับจากลาวมาไทย ประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องกันมา เที่ยวชมกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ